นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นะครับเชื่อว่าการประกาศตนเป็นรัฏฐาธิปัตย์ของนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเพียงแค่เกมยื้อเวลาการชุมนุมและไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้เพราะการเคลื่อนไหวของกปปสที่ผ่านมาสวนทางกับแนวคิดรัฏฐาธิปัตย์ตามระบอบประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิงชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณภัทร ไภสัชยกุล
การออกมาปฏิเสธของแกนนำกปปส.ถึงแนวทางการตั้งตนเป็นรัฏฐาธิปัตย์ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเคยประกาศไว้บนเวทีปราศัยภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ว่าแนวทางดังกล่าวเป็นเพียงการโยนหินถามทางและสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาทั้งการที่นายสุเทพพร้อมนำรายชื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมและเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการหรือการออกคำสั่งยึดทรัพย์บุคคลต่างๆทั้งหมดนี้กำลังถูกตั้งคำถามจากสังคมส่วนใหญ่ถึงความเหมาะสมเพราะถือเป็นการดึงสถาบันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองและหากประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยนายสุเทพจะดำเนินการจริงๆใช่หรือไม่ ในมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์อย่างนายยุทธพรอิสระชัยเชื่อว่าจุดมุ่งหมายของนายสุเทพที่ออกมาประกาศตนเป็นรัฏฐาธิปัตย์แท้จริงแล้วคือการหาทางไปต่อหลังจากยุทธวิธีการเคลื่อนไหวผ่านมวลชนบนถนนไม่ประสบความสำเร็จจึงใช้วาทกรรมดังกล่าวต่อลมหายใจและหากนายสุเทพสามารถทำได้จริงก็ไม่สามารถปกครองได้เพราะจะเกิดการต่อต้านจากสังคม
ครับผมว่าคุณสุเทพเองก็คงจะเดินในเรื่องยุทธศาสตร์เนี่ยมาถึงจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็อาจจะหาทางไปต่อนั้นไม่ง่ายแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าหลังจากนี้ไปเมื่อกปปส.ชุมนุมมาร่วมหกเดือนแล้วเนี่ยเส้นทางที่จะเดินต่อนั้นจะไปอย่างไรนะครับ
นายยุทธพรยังเห็นว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.ภายใต้การนำของนายสุเทพถือว่าสวนทางกับแนวคิดรัฏฐาธิปัตย์อย่างสิ้นเชิงเพราะรัฏฐาธิปัตย์คือผู้ที่ใช้อำนาจประชาธิปไตยแทนปวงชนทั้งหมดแต่การเคลื่อนไหวของนายสุเทพกลับเป็นการลิดรอนประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นรัฏฐาธิปัตย์นั้นเนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งบุคคลด้วยหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลเช่นเป็นกฎหมายเป็นรัฐธรรมนูญเป็นอะไรต่างๆนะแต่ต้องสะท้อนให้เห็นถึงว่าสิ่งนี้เนี่ยได้ทำหน้าที่ในการใช้อำนาจอธิปไตยนะแทนคนทั้งหมดได้อย่างไรนะและมีความชอบธรรมในการที่จะเป็นตัวแทนแทนคนทั้งหมดได้อย่างไรความชอบธรรมที่ว่านั้นก็คือการได้รับการยอมรับในการเข้าสู่อำนาจนะครับถามว่าวันนี้คุณสุเทพเนี่ยนะมีความชอบธรรมอย่างไรในการที่จะประกาศตนเองว่าเป็นรัฏฐาธิปัตย์นะฮะแน่นอนคุณสุเทพอาจจะได้รับการยอมรับจากคนกลุ่มหนึ่งแต่คุณสุเทพจะบอกได้เลยว่าคนกลุ่มนี้คือคนส่วนใหญ่ของประเทศ
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่าทางออกที่ดีที่สุดของสถานการณ์นี้คือการมาลงแข่งด้วยวิถีระบอบประชาธิปไตยด้วยการเลือกตั้งเพราะเป็นเครื่องมือที่สามารถวัดผลได้จริงและเป็นที่ยอมรับตามหลักสากลหากนายสุเทพต้องการใช้อำนาจรัฏฐาธิปัตย์จริงควรลงมาเล่นตามกฎกติกาการเมืองที่ถูกต้องมิใช่การลงเล่นด้วยการเมืองมวลชนซึ่งเป็นการแข่งขันที่ไม่สามารถวัดผลที่แท้จริงได้ณภัทร ไพศาลยกุล NBT News Focus